อ๋อไม่ปั่นกันหรอ มาวิ่งกันสามคนเนี่ยตลกเกินอ่ะเลยยังไงนางนี่แต่ดักมาอีกแล้วหรอเออไว้ตีทันด้วยแกตลกเกินนะเออเดี๋ยวยังไงตรงนี้โอ้โหมีแมลงมาช่วยด้วยนะตลกเกินแบบนี้ยังไงแบบนี้ฉันจะ โอ้ยโอ้ยใช้ไปก่อนแล้วแบบนี้ตีอุ้ยเดี๋ยวเธอรถช็อกเลยไว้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  Hi สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้เราก็จะกลับมากับการเล่นเกม Identity V กันอีกแล้วนะวันนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิวสกินโจ๊กเกอร์ collab กับเอ่อเอ่ออะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละเออนะเออก็คือสกินนี้ก็มานานแล้วเนาะมาแบบหลายเดือนแล้วนั่นเองนะแต่ว่า ก็เพิ่งได้มาไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองนะทุกคนวันนี้เนี่ยก็เลยเป็นเรื่องงามยามดีที่จะมาเล่นนั่นเองนะเออตัวละครโจ๊กเกอร์ก็เป็นตัวละครที่ฉันไม่ถนัดเท่าไหร่นะเออ มาเข้ามาอยู่กันในเกมแล้วกับด่านโรงงานผลิตอาวุธโอ้โหรู้สึกว่าตัวละคร โจ๊กเกอร์ในร่างนี้ก็คือดูตัวเล็กตัวจ้อยไปเลยนะทุกคนตลกเกินโอ้โห ดูแล้วจะน่าจะเล่นไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะเออแล้วมาตรงนี้ปกติหูน่าจะขึ้นแล้วนะแต่ว่าหูยังไม่ขึ้นเนาะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเก็บชิ้นส่วนรอกันไปก่อนก็ได้เนาะฉันคิดว่าเซอร์น่าจะอยู่กลางแบบนี้เลยเห็นไหมหูขึ้นแล้วเป็นไงเอ่ยอ้าวแล้วด้านในมีไหมไม่มีนะแต่เป็นนางแพทริเซียที่อยู่ด้านนอกตรงนี้มาเอาแพทริเซียก็ได้นะโอ้โหแพทริเซียก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แก้ทางโจ๊กเกอร์ได้นั่นเองนะแต่วิ่งตรงแบบนี้ก็โดนไปหนึ่งทีเออแบบนี้ขันหัวจรวดด่วนอ้าวขันนั้นไม่ได้มาขันก่อนนะเออก็คือเวลาเราพุ่งเนี่ยแพทริเซียสาบมันก็จะ cancel skill เราไปเลยเนาะแต่ว่าไม่กลัวจ้ะพุ่งเลยเรายังไงเอออ้าว <laughs> งงมากแล้วแพทริเซียคนนี้คือไม่สาบไม่อะไรไม่หนึ่งสองสามสี่ใส่เราเลยนะเออแบบนี้ก็โดนจับนั่งคนแรกไปเลยอย่างรวดเร็วอู้หู รอบนี้ไล่ได้เร็วมากเลยนะอาจจะการันตีชนะเลยหรือเปล่าเออตอนนี้ไม่เก็บสีไม่เป็นไรขอชนะพอเพราะว่าเล่นโจ๊กเกอร์ไม่ค่อยถนัดจริงๆนะไม่ค่อยได้จับตัวนี้แล้วยังไงโอ้โหเซอร์มาช่วยกันสองคนเลยแบบนี้ตี้ป่วนปะเนี่ย พวกเธออย่ามาป่วนฉันนะแล้วยังไงเออไม่โดนแบบนี้ฟาดไปหนึ่งทีโอ้ยมันไปโดนเขาอีกยังไงอะ ตลกเกินนะมาแบบนี้ไม่ไหวละพวกนี้มันอ๋อไม่ปั่นกันหรอ มาวิ่งกันสามคนเนี่ยตลกเกินอ่ะโดนไปก่อนนางบาร์เทนเดอร์เสียเหล้าไปหนึ่งกลุ่มแล้วยังไงนางแพทไม่วิ่งไปไหนหรอจ๊ะอันนี้ก็โดนเออ ตอนนี้นางแพทมีสาบสี่แล้วนะจ๊ะแต่ว่านางก็มีวีแววที่จะใช้สาบเลยแบบนี้ก็โดนนั่งเป็นเฟสที่สองแล้วตัวนั้นรอยเท้าใครฉันคิดว่าเป็นบาร์เทนเดอร์นะใช่ไหมเอ่ยนางบาร์เทนเดอร์นางนี่ ฮิวก็นี่นางฮิวเสร็จแล้วนะแล้วยังไงเออโอ้โหฉันไม่ถนัดตีในร่างนี้จริงๆนะทุกคนอุ้ยดีนะไม่โดนพับไม้คือแบบ <laughs> มันตัวเล็กตัวจ้อยเกินอ่ะแล้วแบบนะเออฟาดไปหนึ่งทีหรือยังไงตอนนี้นางแม่มดสาวเดี๋ยวจะไปไหนอ้าวไม่สาบด้วยนะตลกเกินแหม สุดท้ายนะแพทริเซียก็คือตุยไปโดยที่ไม่ได้ใช้สาบเลยนะ เสียดายแทนมากเลย แต่ว่าก็ดีแล้วแหละที่ไม่โดน เพราะว่าถ้าโดนน่าจะอืมน่าจะยาวกว่านี้ แล้วยังไงตอนนี้คือ skill เต็มแล้วนะจ๊ะ นางบาร์เทนเดอร์บาร์เทนใจอยู่ไหน อย่าให้ฉันได้หา เพราะว่าเดี๋ยวฉันจะไปต่อยายแก อ้าว มาพับไม้ดาบแบบนี้ไม่ทันเหรอจ๊ะ แม่พุ่งจรวดมันเร็วกว่าเนาะ เออ เดี๋ยวพังไม้ไปก่อน ไปไหนแล้วนางนี่ โอ้โห วิ่งฉีกไกลมาก เร็วมาก โอ้โห แล้วโจ๊กเกอร์อย่างฉันจะตามทันไหมอะ พุ่งเล่นๆไปก่อน โอ้โห พุ่งแป๊บเดียวเองตลกเกิน มาอ่ะแล้วไงนักเขียนนิยาย ขอบคุณที่สลับตัวให้จ้ะ ล่นล่นระยะเวลาฉันได้ดีมากเลย แล้วยังไงนางนี่ แต่ดักมาอีกแล้วหรอ เออ ไว้ ตีทันด้วยแกตลกเกินนะ เออ แล้วคือ วายสุดหน้า แล้วยังไงนางนี่ก็มาเก็บเก็บช่ำไม่ปั่นไฟอะไรมาไฟวิวเอฟเฟกต์มั่วมาก มั่วมาก เออ แม่อย่าให้ได้เอาลมนะ บอกได้เดี๋ยวจะมีร้อง เออ มาเดี๋ยวมานั่งเก้าอี้กลาง map ตรงนี้เลยนะ ไม้ตัวนี้ก็ถูกใช้ไปแล้วเหลือแค่ไม้เดียวเท่านั้น บอกเลยว่าชิลๆไหน เดี๋ยวเหมือนนักเขียนนิยายจะอยู่แถวนี้อยู่นะ แกคิดจะมาสู้กับฉันเหรอ อยู่ไหนละ ออกมาแสดงตัว อย่า อุ๊ยนางมีสลับร่างนะแรงมากแบบนี้ไม่ได้ อุ๊ยนั่นไงมีคนมาช่วยแล้ว โอ้ไม่ก็นากีตาวิทยามาช่วย ชิมหายแบบนี้ ไม่สวยแน่ โอ้โห แล้วนะนี่เอาแมลงมาบล็อกด้วย ไม่เป็นไรนะ ถือว่าแมลงนางเจ็บฟรีไปหนึ่ง เดี๋ยวยังไง ตรงนี้ฉันเห็นนะบาร์เทนเดอร์ เธอคิดจะมาวนๆกับฉันเหรอ อุ้ยนางนี่เล่นแง่กับฉันใหญ่เลย แรงมากนะอ้าวมัน โอ้โหนางกินดอฟฟินวิ่งเร็วด้วยนะ แบบนี้นางก็ฉีกได้เยอะเลย แล้วไง โอ้โห ก็ยังจะหันมาพับไม้ได้เนาะ แรงมากนางเสือผู้นี้ไม่ธรรมดากันแล้วนะจ๊ะ แบบนี้ขอขันจรวดก่อน เหมือนนางบาร์เทนเดอร์เนี่ยจะวิ่งไปทางบ้านเล็กเนาะ <laughs> รอฉันก่อนนะหล่อน ฉันไม่ปล่อยเธอหรอก <laughs> บอกเลยว่าตานี้ต้องตายกันทั่วหน้าจ้า แต่ว่าดูโซแล้วน่าจะได้เก็บแค่สามนะ เก็บสี่ไม่น่าได้ อุ้ย เอ้า เราวิ่งติดขอบประตู โอ้โห ตลกเกินอะไรเนี่ย nerf ขอบประตูด่วน ยังไง โอ้โห ว่าแล้ว แต่กูก็ยังเดินเข้าไปอยู่เนาะ ไม่คิดว่า ไม่ใช่ไม่คิดว่า คิดไว้แล้วว่านางจะวิ่งมาพับไม้ แต่ก็ไม่คิดว่าจะแบบเป็นจริง เออ แล้วยังไงด้านหน้า โอ้โห พุ่งก็พุ่งได้แป๊บเดียว มา มาแล้วจ้านางบาร์เทนเดอร์ คิดจะจูจะไปไหนนะนี่จูกดีนะเนี่ยแม่ ตอนแรกนึกว่าตีป่วนนะตีนี้สุดท้าย ตึงนะเนี่ย ตึงนะเนี่ย แล้วยังไง จะไปไหน จะไปไหนนางบาร์เทนเดอร์ โอ้โห ตอนนี้ฉีกรัวๆเลยนะจ๊ะ แต่ว่าตอนนี้เอา blink มายังไม่ได้ใช้ blink เลยนะแก อุ้ยแล้วเครื่องเหลือเครื่องเดียวแล้วแรงมาก โอ้โห เครื่องมันเร็วเหลือเกินแบบนี้ต้องใช้ blink อบเออ โดนไปหนึ่ง โดนไปหนึ่ง โอเค โอ้ย จากเกมดูจะชนะง่ายๆกลายเป็นแบบ จะทรงเสมอเลยเนี่ยล่าสุด โอ้โห แรงมาก ทุกคนใครที่ได้ skin นี้เราเล่นรู้สึกยังไงบ้างเอ่ย ฉันรู้สึกว่ามันเล่นยากขึ้นกว่าเดิมมากๆด้วยความที่ว่ามันทำให้โมเดลตัวละครมันเล็กลงกว่าเดิมอะเนาะ เออ ไม่รู้ดี เออ แต่มันดูเล่นยากขึ้นจริงๆนะ คือแบบ จะกะระยะตีก็ยาก จะทำอะไรก็ยากอะไรเงี้ย เออ แต่ตัวนั้นก็น่ารักอยู่นะ ก็แบลแบลกรุบกรุบอืม เดี๋ยวยังไงตรงนี้ โอ้โห มีแมลงมาช่วยด้วยนะ ตลกเกิน แบบนี้ยังไง แบบนี้ฉันจะ โอ้ย โอ้ย ใช้ไปก่อนแล้วแบบนี้ ตี อุ้ยเดี๋ยวเธอรถช็อกเลยวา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 ยแบบนี้แหละ โอกาสชนะของฉันมาถึงแล้ววะนวัตเทนเดอร์ตายแล้วนะจ๊ะ say goodbye จ้า มาเจอด้านหน้ามีเก้าอี้นะ เดี๋ยวมันนั่งเลย โอ้เลิศมาก เป็นบารมี กดตีเทอร์เลอร์ชอร์กหน้าเก้าอี้นะ ตลกเกิน วายนางบาร์เทนเดอร์โดนขายฝันนะ เป็นไงล่ะ ตอนนี้เหลือนักกีฏวิทยาอยู่ไหนก็ไม่รู้นะ เครื่องก็ ไม่มีวี่แววว่าจะสั่นเลย แบบนี้ งานหยาบอยู่เด้อ ยังไง หรือว่านางคิดจะลงหลุม ฉันไม่ฉันไม่กล้าไปหาหลุมอ่ะนางเซิร์ฟพวกนี้มันเหลี่ยมจัดอ่ะ คือถ้าฉันออกจากบริเวณนี้เดี๋ยวก็ส่งข้อความบอกกันเดี๋ยวก็มาช่วยกันอีก เออ เดี๋ยวจากเกมชนะจะเป็นทรงเสมอจริงๆนะเออ คือไม่เจอแบบไม่เจอจริงๆฉันว่าฉันต้องพุ่งหาแล้วแหละแล้วยังไงตัวนี้หูขึ้นนะ หูขึ้นแบบนี้นางจะกลับไปช่วยเพื่อนหรือเปล่า อ้าวแต่ก็ไม่มาช่วยนะอ้าวเพื่อนตายแล้ว แล้วหลุมอยู่ไหนเอ่ยฉันคิดว่าอยู่กลาง map ปะถ้าอยู่กลาง map นะน่าจะลงได้เรียบร้อยแล้วนะ ยังไงเอ่ย อ่า เซไฮ หลุมอยู่กลาง map จริงๆด้วย แล้วยังไง ลงสิ ไม่ลงก็ตีนะจ๊ะ เอออุ้ยต้องให้ได้ตีนะถึงจะลงเนี่ยตลกเกินนางเซอร์พวกนี้ โอเค อุ้ยรอบนี้ก็เก็บชนะมาได้นะ เออ skin ก็ เออ ก็เลิศอยู่ เออ <laughs> นี่ อุ้ยเราทำภารกิจได้นะ อ๋อทำ Terror Shark หนึ่งรอบเท่านั้นนะ เออ เฮ้ย แก ก็ว่าไมเคิลจูโหดนะ บาร์เทนเดอร์ก็คือแรงอัศวินเลยนะ เราตัดภาพมาที่ฉันเสือเขี้ยวดาบเอง เฮ้ย ก็คือโหดร้ายไปไหมอ่ะคุณอาเซอร์คนนี้คิดว่าน่าจะกดมาด้วยกันแน่นอนนะ เออ ถึงจะถึงแบบ แรงห่างกันขนาดนี้แต่มาเจอกันได้ เออ ต้องกดมาพร้อมกัน โอเค ก็เป็นยังไงบ้างทุกคนกับการเล่นโจ๊กเกอร์ใน skin มินิโจ๊กเกอร์ของฉัน ฉันจำชื่อ skin ไม่ได้นั่นเองนะ แต่ฉันขอเรียกว่ามินิโจ๊กเกอร์ละกัน เออ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะ แล้วใครที่คิดเห็นกับ skin นี้ยังไงเนี่ย อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์บอกกันเยอะๆด้วยนะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ฉันด้วยนะทุกคน ไว้เรามาเจอกันในคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย